ในการทำ Green Screen นะครับ เราก็เริ่มจากการแตะเลือกคำสั่ง Effect จากนั้นแตะเลือกคำสั่ง Green Screen สังเกตดูนะฮะว่าสีของภาพสีเขียวด้านหลังเนี่ย เมื่อเลือกคำสั่งนี้แล้วมันจะเปลี่ยนสีไป เห็นไหมครับ มันจะเป็นสีออกสีเขียวเข้มๆ สีเขียวดำ สีเขียวเทา อะไรประมาณนี้ จากนั้นแตะที่ปุ่ม Color หรือว่าหลอดดูดสีนะครับ นำไปแตะดูดสีที่บริเวณผ้าสีเขียวด้านหลัง แตะเลือกปุ่ม Settings เพื่อปรับค่าต่างๆเพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้การเลือกสีของผ้าหรือว่า Green Screen เนี่ยได้ผลสูงสุด ซึ่งเราสามารถจะเลือกโดยการแตะที่ปุ่มนี้นะครับ ใช้นิ้วลากไปวางบริเวณใดบริเวณหนึ่งในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยเพื่อปรับสองสิ่งนะครับ คือ smoothness smooth นะครับ แล้วก็ sensitivity หรือว่า sensitive sensitive อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะลากประมาณนี้นะครับ ลากลงมาทางด้านขวามือ เมื่อลากมาทางด้านขวามืออย่างที่เห็นในภาพนี้แล้วนะครับ ก็สังเกตเห็นได้ว่าทางด้านหลังนะครับ คือบริเวณที่เป็นผ้าสีเขียวนั่นแหละก็จะแปรเปลี่ยนไปนะครับ คือเราเราจะลากให้มันให้มันออกมาเป็นสีเนี้ยประมาณเทาเข้มๆนะเทาเข้มๆแต่ที่ setting อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อปิด จากนั้นเราจะเลือกรูปภาพหรือว่าภาพวิดีโอ เพื่อนำมาใช้เป็นภาพพื้นหลังหรือว่า background นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกอภาพอันนี้นะครับ ภาพนิ่งตรงนี้ เราสามารถเลือก ภาพพื้นหลังของ Touch TouchCast ได้นะครับที่ แท็บ ที ซี Background ซึ่งเป็นค่า default หรือจะเลือกจาก อัลบั้มรูปภาพใน iPad ก็ได้ หรือว่าจาก Cloud Services เช่น Google Drive ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมเลือก background ของ TouchCast โดยเลือกรูปนี้นะครับ รูปนี้ จะเห็นได้ว่าภาพ back background ที่เรา เลือกนะครับ ก็จะมาปรากฏอยู่ใน ผ้าสีเขียวด้านหลังเนี่ยเป็น background เพื่อให้ได้ภาพที่สมบูรณ์นะครับ เราก็จะขยับ เข้าไปใกล้ตัว subject หรือว่าตัวบุคคล เพื่อที่จะได้กรอบภาพแล้วก็ดู สมบูรณ์เรียบร้อย นี่ก็คือภาพที่ เสร็จสิ้นแล้วถ้าเราขยับเข้าใกล้ตัวบุคคลนะครับ เราลองมาดูอีก วิธีการหนึ่งนะครับ ก็คือการ เลือกภาพ background พื้นหลังเป็นวิดีโอบ้างนะฮะซึ่งจะได้ภาพเคลื่อนไหว ก็มาแตะที่อันนี้นะครับ ทางด้านขวามือ ก็ เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถเลือก รูปภาพจากในอัลบั้มใน iPad จาก ยู อาร์ แอล คือในเว็บก็ได้นะครับ หรือจาก TouchCast หรือจาก TouchCast Background หรือว่า Cloud Services ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกจาก Background ภาพวิดีโอของ TouchCast นะครับ ก็เลือกเลือกรูปนี้นะครับ สีฟ้าฟ้าน้ำเงินนี้นะครับ นี่ก็เป็นภาพสำเร็จที่ได้นะ แต่ว่าผมบันทึกไว้เป็นภาพนิ่งนะ ภาพจริงจะเป็น background ทางด้านหลังเนี่ยจะเป็นวิดีโอ แล้วก็เคลื่อนไหวจากทางด้านขวาไป ซ้ายนะครับ เอาละครับนี่ก็เป็น ขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำ เทคนิคที่ชื่อว่า green screen นะครับ